ตอนนี้ เข้าไปถ่ายมันมัน นะ action ให้หน่อย
ถ่ายให้
อืม โอเค เข้าไปมานี่นี่
มาเดี๋ยวจะถ่ายให้
มานี่นี่มายืนตรงกลาง ยืนตรงกลาง อ่ะฮะยังข้างนั่นแหละยังข้าง อืม นี่เดี๋ยวก่อน
มีแค่นี้ก็สวยได้
อืม
ปีนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะมอสเนาะ
เออใช่ใช่ วันนี้ปีแรกนะที่เรามาเที่ยวกัน อ่ะ ไปถ่ายทางโน้นมั่ง
เอาท่าเดียวจน จนเต็มเต็มฟิล์ม
ตอนนี้เราคนเที่ยวเยอะมากอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้บรรยากาศก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอืมอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
บรรยายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่
จับกล้อง
โอ้ย เดี๋ยวจะจับให้ แต่เจ้าคนพูดเอาไปไว้กับเจ้า เอาไปไว้กับเจ้าเจ้าพูดเก่งกว่า
นี่เราเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งนักพากย์ อันนี้คน
มอสถ่ายออกมาเหมือน
ไกลๆขวางด้วย เฮ้ยเดี๋ยวกัน เฮ้ย ไอ้นั่น ตามันหลุดอยู่ไหนวะ ใช่ป่ะ ป่ะ นี่นี่นี่ ตรงนี้แหละสวย อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่ง โอ้ตรงข้างโน้นก็สวยนะ
อืมเยอะมาก ดอก
ไหน
อะไรวะ บ้านเรา
ดอกอันนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่นี่
นี่เป็นดอกกุหลาบนะฮะ
สวนกุหลาบ
สวนกุหลาบกุหลาบแดง โอ้โหนี่
กว้างอยู่เด้อ
ก็กว้างไง
ไม่ได้เสียเงินเสียทองเนี่ย
อืม
มันก็เป็นตะมาเที่ยวอยู่เด้อ ขนาดมันเป็นดินทรายนะ โอ้ยหอม
เนี่ย
หอม ดอกกุหลาบสวย สวยมาก สวยจริงๆ วันนี้มาเที่ยวสวนดอกไม้ คนแก่ให้เป็นตากล้องนะคะวันนี้ วันนี้ได้เป็นตากล้องหนึ่งวันนะ เป็นตากล้องจำเป็นนะคะวันนี้ <laughs> ดอกกุหลาบชั้นเดียวอะสวยไหมคะ นี่โคซึมาซือ นี่ดอกกุหลาบสีขาวก็สวย ว้าว ว้าว สวยมาก สวยจริงจัง พื้นที่กว้างขวาง คนก็เยอะ ขนาดค่ำแล้วนะเนี่ย คนก็ยังเยอะ
ว้าว
ดีมากวันนี้อากาศไม่ร้อน ดูดอกไม้สวยๆนะคะ วันนี้เป็นตากล้องจำเป็นนะคะ พาเดินดูแต่ดอกไม้นี่แหละ ไม่มีคน สวยไหมคะ สวยมาก ว้าว สวยจริงจัง
บ้าเปล่าเนี่ย
สวยจริง สวยมาก โคซึมาซือ สวยเพิ่งมาปีแรก เก็บไว้ดู ยามไม่มีคนพามาเที่ยว
Oh no!
สวยจริงจัง สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคนสวยไหมคะ จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้ให้คนแก่มา คุยให้ฟัง
อย่าไกลเกินนะ ชันนะ
หลังเบอร์
เออหายไปนี่อะ สวยงามเลยครับเพื่อนๆให้บรรชมบรรยากาศตอนนี้เราเล็งให้คุณนายถ่ายรูปให้ด้วยนะฮะ
ฟ้าแจ่มดี
ตรงนู้น ตอนนั้นดอกกุหลาบฮะ
ให้เหยียบข้างหน้านี่
เดี๋ยวกันถอดเสื้อกัน เดี๋ยวเป็นทั้งนายแบบเป็นทั้ง
เอาพันเอวอะดิ
จำให้นะ สองนะ ตอนนี้แต่งหล่อกันนะเพื่อน
โอ้สวยยิ่งกล้องโกโปรยิ่งสวย พันเอวพันเอว
โอ้โหสวยมากเลยเพื่อนหล่อด้วยคน คนเป็นพระเอกก็หล่อด้วยนะฮะ
เอาลงไปอีกที่
เดี๋ยวกันสิ โอเคใช่ไหม
อ่า โกโปรยิ่งสวยมากพระอาทิตย์สวย
พระอาทิตย์สวยเลยเพื่อนๆให้ชมกันไปก่อน
กระเถิบมังใน
เจ๋วไหม
สวยแจ่ม
มันออกทางนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้หรอกนู่นมาสุด
ก็นั่นแหละ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสวยเลยเพื่อนๆนะ ตอนนี้เรามามาเดี๋ยวไม่ทันได้แสงอะ เร็วๆ สวยงามมากเลยครับตากล้องตากล้อง ตอนนี้เราเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งดู ตากล้องของเรา
สวย สวยมาก
นะ เดี๋ยวกันสิ
จะเอาอะไร
สีเหลืองมาสีเหลืองสีเหลือง ตอนนี้เราดูสีเหลืองนะครับเพื่อนๆดูสีเหลืองก็มีสวยงาม นิ่งหนึ่งสองเอากล้องลง หนึ่งกล้องโกโปรลงแขน อีกหน่อยนึง ชัดเลย
สวยเลย โอ้ย GoPro สวยมาก GoPro สวยมาก
มาเอากล้องมาเจ้าจับแต่กล้องมันก็เลย
อาจจะไม่ถ่ายเหรอไอ้
ตายแป๊บนึง ไม่ชัดได้ไงแบบไอเอสโอขึ้นเยอะๆสิ สวยไหม
สวยอยู่
วันนี้ตากล้องของเรานะวันนี้ขอร้องตากล้อง
ท้องฟ้าก็สวย แล้วดอกไอ้นี่ก็สวย
อืมดอกนี้มันสวยอ่ะ
ภาพนี้ยิ่งสวย
อ่ะไปเข้าไปเจ้ามังเร็วไปเลย แสงมันจะไม่ได้ เฮ้ยอยู่ตรงนี้นะเว้ย ขอถ่ายแป๊บนึง หนึ่งสองเดี๋ยวนะ อืมสองพอดี มันต้องปรับด้วยคน ถ้าไม่ปรับมันจะไม่ <laughs> ยาย ดูครับ สวยงามตามห้องเรื่องนะ ไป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 เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันนู่นไอ้มดเรียกไปอยู่นั่นไป เดี๋ยวเราเราไม่ได้ถ่ายมันกระเบื้อเลยนี่
No!
<laughs> ผีเสื้อนะ สวยงามมากเลยฟูฟู ฟู
เดินเงยหน้าเงยตา
อ่ะ action เดินต้องให้เป็นธรรมชาติด้วย
อยากถ่ายอันที่เมียงกระเบื้อยมา
มาถ่ายดอกไม้นะเว้ย
เขาอยากถ่ายกระเบื้อย
ผีเสื้อเป็นกระเบื้อแบบอันนี้ขอลากันด้วยคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเราได้มาแล้วนี่นี่นี่ป้ายกันดูป้ายกันนะครับตรงนี้นะฮะที่เรามาเที่ยวดูป้ายเลยนะครับอ่านให้